สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นาริยาพาทำอีกแล้วนะคะ วันนี้นาจะพาทุกคนนะคะ มาทำสบู่ฟรุตตี้นะคะ เป็นสบู่กลิ่นผลไม้แล้วก็ดูเหมือนเป็นผลไม้นะคะ แล้วเราก็จะใช้สูตรนมแพะค่ะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้เบสสบู่ฟรุตตี้นะคะ ซึ่งสีม่วงนะคะจะเป็นเบสสบู่องุ่นค่ะ สีเขียวจะแสดงถึงแอปเปิลกีวีค่ะ สีเหลืองนะคะจะเป็นสับปะรดค่ะ และเราก็จะมีน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นผลไม้ สารเพิ่มฟอง แล้วก็เบสสบู่สูตรนมแพะค่ะ ตอนนี้เราจะใช้เป็นโมสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นทรงลึกนะคะ แนวนอนค่ะ ตอนนี้เราจะเอาเบสสบู่กลีเซอรีนนมแพะนะคะ เอามาใส่ไว้ในหม้อสแตนเลส 2 ชั้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเบสสบู่ละลาย เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 65-70 องศาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการผสมนะคะ โดยที่เดี๋ยวน้องก้อยนะคะ จะเอาเบสสบู่ที่หลอมละลายเสร็จแล้วอะค่ะ เอามาใส่ในถ้วยเหยือกตัวนี้นะคะ เราคนจนกว่าอุณหภูมิจะลดลงนะคะ และระหว่างนั้นถ้าเกิดว่าเบสสบู่เรานะคะ ที่เราหลอมละลายอยู่เนี่ย มีฟองเราก็จะใช้เอทิลแอลกอฮอล์ตัวนี้ฉีดลงไปนะคะ แต่ก็ไม่ต้องฉีดเยอะค่ะ คือฉีดแบบแค่ผิวๆให้แค่ฟองมันออกไปแค่นั้นเอง มาขั้นตอนผสมกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องรออุณหภูมิลดลงอยู่ประมาณ 65 องศาก่อนหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอาน้ำหอมนะคะ เทลงไป
อ่า
ต่อมานะคะ เอาสารเพิ่มฟองนะคะ เทลงไปเช่นกันค่ะ น้องก้อยก็จะกวนไปเรื่อยๆก่อนนะคะจนกว่าอุณหภูมิมันจะลดลง
ค่ะ โอเค
ต่อมานะคะ เราก็จะเอาเบสกลีเซอรีนฟรุตตี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ นะก็จะเทลงไปนะคะ
อ่า
ต่อมานะคะ เราก็จะเทเบสสบู่กลีเซอรีนนมแพะนะคะ ลงไปค่ะ แต่ก่อนที่จะเทนะคะ เราก็จะฉีดแอลกอฮอล์ เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ลงไปก่อน หลังจากนั้นก็เทลงไปเลยค่ะ
เทเลยค่ะ
ค่อยๆเทนะคะ เพราะว่า กลีเซอรีนจะได้ลงไปลึกถึงด้านล่างนะคะ ที่เป็นช่องว่างค่ะ เทให้ท่วมไปเลยค่ะ